ผืนทรายที่ไร้จุดสิ้นสุด ทอดยาวออกไปไกลสุดสายตา ลมพายุพัดผ่าน สร้างคลื่นทรายที่กลบเส้นทางจนแทบไม่เหลือร่องรอย คาเล็บดึงผ้าคลุมปิดหน้า ป้องกันเม็ดทรายที่พัดกระแทกผิวหนังราวกับใบมีดเล็กๆ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เส้นขอบฟ้าอันไกลโพ้น ที่ซึ่งเล่าขานว่าเป็นที่ตั้งของสุสานกลางทะเลทราย ว่ากันว่าที่แห่งนั้นเป็นสถานที่พำนักสุดท้ายของกษัตริย์โบราณ อดีตผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ แต่ล่มสลายไปพร้อมกับอาณาจักรของตน บ้างก็ว่าข้างในเต็มไปด้วยทองคำและสมบัติอันล้ำค่าที่ไม่มีใครเคยได้เห็น บ้างก็เล่าว่าผู้ใดที่ก้าวเข้าไปจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย แต่คาเล็บไม่ได้มาที่นี่เพื่อล่าสมบัติ เขามาที่นี่เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังในตำนาน เมื่อพายุทรายสงบ คาเล็บพบว่าตัวเองยืนอยู่ต่อหน้าซากปรักหักพังของบางสิ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ หินสลักเก่าแก่ถูกฝังอยู่ใต้ผืนทราย ประตูทางเข้าถูกกั้นด้วยแท่งศิลาอันหนัก ผนังด้านนอกมีอักษรโบราณจารึกไว้แม้จะเลือนลางไปตามกาลเวลา แต่คาเล็บก็พอจะอ่านได้ ผู้ใดล่วงล้ำจะถูกจำจองไปชั่วนิรันดร์คำเตือนที่ดูเหมือนจะส่งเสียงกระซิบไปกับสายลม คาเล็บกำดาบของเขาไว้แน่น ก่อนจะออกแรงผลักประตูหิน เสียงดังกึ่งก้องไปทั่ว เขาก้าวเข้าไปข้างใน ที่ซึ่งความมืดรอคอยอยู่เบื้องหน้า ภายในสุสานเงียบสนิทราวกับโลกภายนอกไม่เคยมีอยู่ คาเล็บจุดคบไฟขึ้น เปลวไฟส่องให้เห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยจิตรกรรมเก่าแก่ ภาพที่เล่าเรื่องราวของกษัตริย์องค์สุดท้าย และภัยพิบัติที่ทำลายอาณาจักรของพระองค์ ทว่าบางภาพกลับไม่ใช่เรื่องราวธรรมดา มันแสดงถึงเงาดำประหลาดที่แผ่ขยายออกมาจากโลงศพของกษัตริย์ ทหารของพระองค์ต่างล้มลงไปทีละคน สีหน้าบิดเบี้ยวราวกับถูกบางสิ่งครอบงำ คำสาปคาเล็บพึมพำกับตัวเอง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นข้างหลัง คาเล็บชะงักดวงตาไล่สอดส่องไปตามเงามืด แต่มีเพียงซากศพแห้งของนักสำรวจในอดีตที่กองอยู่บนพื้น เขาย่อตัวลงสำรวจศพ เสื้อผ้าที่ขาดเผยเห็นร่องรอยเล็บคมที่ขูดข่วนไปทั่วร่าง คาเล็บเตะกระดาษแผ่นหนึ่งที่ยังคงติดอยู่ในมือของร่างไร้วิญญาณ เราปลุกบางสิ่งขึ้นมา มันตื่นขึ้นแล้ว ไม่มีทางหนี คำสุดท้ายถูกฉีกขาด คาเลบรู้สึกถึงไอเย็นที่แทรกผ่านผิวหนัง ทั้งที่อากาศควรจะร้อนอบอ้าว เขาลุกขึ้นแล้วเดินต่อไป ยิ่งเดินลึกเข้าไป ทางเดินก็ยิ่งแคบลง อุโมงค์นำไปสู่ห้องโถงใหญ่ที่มีเสาหินสูงตระหง่าน กลางห้องมีโลงศพทองคำวางอยู่เหนือแท่นหิน มันถูกจารึกด้วยสัญลักษณ์โบราณที่ซับซ้อน แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้าไปใกล้กว่านั้น เสียงโลหะเสียดสีก็ดังก้องไปทั่วทั้งห้อง เงาในชุดเกราะปรากฏตัวจากซากหิน มันคือเหล่าทหารของกษัตริย์ผู้ถูกสาปให้เป็นนักรบเฝ้าสุสานไปตลอดกาล พวกมันยืนเรียงแถวเป็นแนวหน้าประตู โครงกระดูกที่เหลืออยู่ใต้เกราะขยับไปมา ดวงตาสีฟ้าสว่างเรืองรอง พวกมันไม่พูดไม่แม้แต่จะส่งเสียง ทันใดนั้น พวกมันพุ่งเข้าใส่คาเลบ เขาชักดาบขึ้นรับการโจมตี เสียงเหล็กกระทบกันก้องไปทั่วทั้งห้อง นักรบเฝ้าสุสานแข็งแกร่งและเร็วผิดปกติ คาเลบหลบคมดาบของศัตรูเฉียดฉิวก่อนจะฟาดกลับไป ดาบของเขาฟันผ่านเกราะจนแตกเป็นเสียง แต่ศัตรูไม่ล้มลง มันลุกขึ้นมาอีกครั้ง พวกเจ้าคือสิ่งที่เหลืออยู่ของกษัตริย์องค์สุดท้ายงั้นหรือ คาเลบคำราม ราวกับคำพูดของเขาทำให้บางอย่างในห้องสั่นสะเทือน ผืนดินเริ่มสั่นไหว โลงศพทองคำกลางห้องเปิดออกเองช้าๆ เผยเห็นร่างของกษัตริย์โบราณที่อยู่ในชุดเครื่องทรงเต็มยศ แต่สิ่งที่ทำให้คาเลบขนลุกไม่ใช่ร่างนั้น มันคือเงาดำที่เล็ดลอดออกมาจากภายในโลง ดวงตาสีแดงเรืองแสงจับจ้องมายังเขา เจ้ามาช้าไป เสียงนั้นไม่ได้ดังจากกษัตริย์ แต่มันดังขึ้นในหัวของคาเลบเอง เงาดำพุ่งเข้าหาคาเลบอย่างรวดเร็ว มันเคลื่อนผ่านร่างของเขาราวกับเป็นลม แต่ทิ้งความเย็นเยียบไว้ภายใน กระแสพลังบางอย่างแทรกซึมเข้ามาในร่าง คาเลบกรีดร้องพยายามต่อต้าน แต่แรงกดดันนั้นมหาศาล ข้าถูกเลือกแล้ว เงาดำค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในตัวเขา คาเลบรู้สึกถึงความทรงจำที่ไม่ใช่ของตัวเอง ความตาย การล่มสลาย คำสาป เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเขาสะท้อนเงาสีแดงเพลิง คาเลบทรุดตัวลงกับพื้น แต่เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหัว เจ้าจะเป็นผู้เฝ้าสุสานคนต่อไป ในชั่วพริบตาทุกอย่างเงียบลง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุสานกลับเข้าสู่ความเงียบงัน และคาเลบก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย